ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช anel ปลูกไม้นะครับวันนี้วันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะครับมาพูดคุย บอกเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบไม้ประดับในกลุ่มต้นเทียนนะครับ จะเห็นว่าดอกนะครับลักษณะของดอกเทียนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ คุ้นเคยกันดี ตามปลูกตามบ้าน เป็นไม้ประดับกันมานานหลายสิบปี แต่เทียนในวันนี้นะครับเป็นเทียนที่มีชื่อว่าเทียนเพ็งคล้าย เป็นต้นเทียนที่อยู่ในกลุ่มแถบจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ดอกบานน่าจะ สองถึงสาม วันนะครับเมื่อกี้ดอกร่วงไป หนึ่งดอกนะครับแสดงว่ามีการติดฝักแล้ว แล้วก็เมล็ด จะแตกกระเด็นออกได้ง่ายนะครับนี่คือกลุ่มของ เทียนนะครับกลุ่มของต้นเทียน เทียนชนิดนี้มีลักษณะเป็นหัวเป็นโขดนะครับเป็นไม้โขด เห็นว่ามีหัวไม่ได้ฝังลงท่วมของโขดเง่าของต้นเทียนนะครับ ถ้าฝังลงลึกอาจจะเน่านะครับแล้วก็วัสดุปลูกก็ใช้ แบบเดียวกันกับพวกบิโกเนียหรือรองเท้านารีนะครับ ปลูกง่ายๆไม่ปลูกฝังจมลึกของโขดลงไปในกระถางในดินนะครับอาจจะเกิดการเน่าได้ เป็นเทียนที่มีความงามนะครับช่วงหน้าแล้ง ผมซื้อมาจะเป็นหัวนะครับหัวจำไม่ได้นะครับราคาเท่าไหร่ อยู่ในกลุ่ม ไม้ประดับนะครับอยู่ในกลุ่มพวก ไม้ชื้นต่างๆนะครับตาม Facebook ก็ซื้อมา ปลูก ก็ไม่นานนะครับช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าสู่พฤษภาก็มีเป็นหัวหัวนะครับ ตอนนี้ น่าจะราวๆเดือนหนึ่งนะครับ ก็ งอกเป็นต้นขึ้นมา ก็มีความงดงามมีดอกใหญ่นะครับดอกขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูนะครับดอกใหญ่มาก เป็นช่อออกมานะครับเหมือนกันเลยมีสองดอกนะครับมีสองดอกช่อหนึ่ง นะครับ โขดเทียนเพ็งคล้ายนะครับที่เรียก ตาม Facebook ต่างๆผมยังไม่ได้ศึกษาข้อมูล ดีมากเท่าไหร่นักนะครับวันนี้มีความงามกำลังทั้งดอกบานดอกตูมเล็ก ครับโดยเฉพาะดอกนี้นะครับที่ผมจับเมื่อกี้ร่วงลงไป เริ่มจะมีเมล็ดนะครับ เป็นเทียนที่ ไม่ค่อยคุ้นตาไม่ค่อยพบเห็น ตามกลุ่มบ้านทั่วไปที่เราปลูกในไม้ประดับทั่วไปนะครับ อาจจะยังไม่แพร่หลายหรือยังหาปลูกได้ยากนะครับ วันนี้แนะนำมีมีต้นเล็กนะครับมีต้นเล็กๆใส่กระถางเล็ก ก็เหมือนกันนะครับ มีลักษณะเป็นเง่าโขด แล้วก็งอกในช่วงที่เราให้น้ำรดน้ำนะครับ เป็นดอกไม้ที่ใบก็สวยนะครับ ใบก็สวยดอกใหญ่นะครับ ครับคลิปนี้นำดอกไม้สวยๆมาฝากรับชมกัน ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ